โอ้สุดยอดสุดยอด อ้าวไซส์ใหญ่เลย โอ้ดุด้วยครับ ไซส์ใหญ่นะครับ โอ้ ได้ผลครับได้ผล โอ้วันนี้ ได้ผลเป็น ไอ้ กับ อันนี้กับเล็กครับ เหยื่อช่างสายล่า สวัสดีครับครับอยู่กับน้าเบิ้มครับครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้ครับสวัสดีกันตอนเจ้าอากาศสดชื่นครับวันนี้เขาก็ อย่างที่เขานัดหมายกันไว้นะครับเขาจะมา ยามกับดักเดี๋ยวเขามาใจกับดักนะครับ สิบห้าหลังที่เขาใส่ไว้ตะวะเนาะ วันนี้ว่ามันจะได้ สักกี่หลัง ไปติดตามชมกันเลยครับ อากาศตอนเช้าๆนะครับ หมอกลง เยอะนะครับ หลังนี้ไม่ได้นะครับ มาดูนะครับว่าเขาหลังต่อไปนี่เขาเก็บหลังที่สองแล้วนะครับ หลังที่สอง หลังที่สามแล้วเบิ่มใส่ไอ้ กับ กับฟ้าผ่านี่ครับ โอ้ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้ใหญ่บะเอกเหมือนกันนะครับ โอ้ได้ผลครับนี่ครับ โอ้ ไส้ใหญ่เลย อืม มีตัวมีตัวครับกับดักฟ้าผ่า ทำงานแล้วครับ สุดยอดครับ เก็บครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม โอ้ นี่ครับ หนึ่งแต้มเลยครับโอ้โหสุดยอดเลย อ่ะหนึ่งแต้มครับ โอ้นะครับนี่ โอ้ไส้ใหญ่ไส้ใหญ่เลยนะครับ อืม ได้ผลได้ผล ดูหลังที่สี่ครับ ดูหลังที่สี่นะครับ ยังมีตัวพอมีตัวตัวเดินอยู่นะครับโอ้ เส้นทางนี่ตัวนะเบิ่มไม่ได้ใส่ครับ แต่มันดูว่าเหนียวเดินอยู่ หลังที่สี่ เบิ่มใส่ไว้ตรงนี้ครับ อ๋อเหยื่อขี้ไต้ครับ แสดงว่า เอ่อหมอมีตัวนั่นครับ เหยื่อขี้ไต้ เหยื่อขี้ใต้ช่างสายล่าครับ เก็บก่อนนะครับ ดูหลังที่ห้าครับโอ้ เหยื่อขี้ใต้ครับ ยังไปได้ผลนะครับเหยื่อขี้ใต้ยังไม่ได้ทำงานนะครับ อ่าเหยื่อขี้ใต้ช่างสายล่าตอนนี้ยังไม่ทำงานนะครับ มายังมีพิชิตหนูเหนือยังไม่ได้นะครับ ตางก็เลื่อมเลยนะครับ เหยื่อขี้ไต้กับอ่า น้ำหอมช่างสายล่ายังไม่ทำงานนะครับ เอาเก็บก่อนครับ ครับหันแล้วอย่างนั้น หลังที่ห้าหลังที่หกแล้วครับหลังที่หกหันอย่างดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้น โอ้ ยังมาตุยครับ โอ้ ใช้ใหญ่นะครับ โอ้ถ้ามันมีเชือกมัดไว้คือไปแล้วครับ โอ้ไส้ใหญ่เลย มานะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด อ๋อไส้ใหญ่เลย โอ้ดุด้วยครับ ไส้ใหญ่นะครับ โอ้ ได้ผลครับได้ผล โอ้วันนี้ ได้ผลเป็น ไอ้ กับ อันนี้กับเล็กครับ เหยื่อช่างสายล่า อ๋อได้แล้วครับ ใหญ่ ใหญ่เลย ไปดูหลังที่หกครับ เออหลังที่ห้าที่หก ที่ห้าที่หกที่เจ็ดนะครับหลังที่เจ็ด อยู่ในป่านี่ครับ ไปดูครับหลังที่เจ็ด เหยื่อขี้ใต้ โอ้ เหยื่อลั่นนะครับครับลั่นนะครับแต่ว่าติดตัวครับ อืมน่าจะตัวนี้นะครับวิ่งไป นะครับ น่าจะตัวตะกี้แล้วครับ พลาดไปนะครับ <coughs> เป็นยังครับ มีตัวเดินครับ สองแต้มครับสองแต้ม ดูหลังที่แปดครับ หลังที่แปด ตรงนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็น อ่า กับ อ๋อกับวงครับ กับวงหลังที่แปด หลังที่แปดครับ ไม่ลั่นครับ อย่างน้อยก็คือ อ่าน้ำหอมช่างสายล่ากับเหยื่อขี้ใต้ครับทำงานครับ ของช่างสายล่านะครับ ทำงานแล้วนะครับ แล้วเก็บ เก็บกู้ก่อนนะครับ แปด โอ้ยาหนาครับ คือ ตีพื้นที่นี้ครับ มันเป็นเป็นเป็นว่าเป็นพื้นทุ่งน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วมัน เพราะว่าไอ้มีน้ำอยู่น้ำปื้นครับตอนนี้น้ำเริ่มแห้งละ หนูเริ่มออกหากินครับ ปุ้นก็มีตีนึงครับ เบิ่มใส่ไว้หันเดี๋ยวเขาไล่เลาะนี่ไปก่อนนะครับ เลาะนี่ไปเลยเลย พระเจ้าวันนี้อากาศสดชื่นดีครับ อยากจะดูที่หลังที่แปดไปแล้ว หลังที่เก้าที่สิบครับ ได้ผลหรือเปล่า เฮ้ย กับเหล็กหาย หายไปไหน หายไปไหน โอ้ มันลากเข้าไปครับ โอ้ มันลั่นครับ เหยื่อหาย โอ้ โอ้ โอ้ครับ มัน มันมินครับ มันมามินครับครับ นะ โอ้นะเบิ่มใส่ใส่เลิกเกินไปครับ มาเอาเหยื่อไปแล้วครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับไส้ใหญ่แน่นอนครับ นี่ต้องมีล่างตาครับผม โอเคครับ วันนี้ตอนเย็นๆนะเบิ่มมาล่างตาแน่นอนนะครับ ตอนนี้เขาเก็บกู้ก่อนนะครับ อืมปล่อยให้มันยามใจไปก่อนนะครับ ตัวนี้คือความหวังเลยนะครับความจริงอ่ะ มาเป็นยังครับ เอาเหยื่อเราไปแดกหนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับให้มันชินไปก่อน ให้มันชินไปก่อนครับ แต่นัดลากตาครับ แต่ก็มาแน่อาจจะไปดูหลังอื่นก็ได้นะครับออกจากนี้ไป เก้าแล้วนะครับ ดูหลังที่สิบครับ หลังที่สิบสองเก็บไปแล้วครับหลังที่สิบสามเป็นเหยื่อกับช่างสายล่าครับ อย่าขี้ใต้ ตรงนี้คืออยู่กลางทุ่งนาครับ มันอาจจะ มาผ่านทางนี้ก็ได้คือนะครับ เก็บก่อนนะครับหลังนี้จะได้หรือไม่ครับกับดักฟ้าผ่าครับ อ๋อทางนี้มาเดินนะครับกลางทุ่งนา มันน่าจะมัน ฮะ ลั่นครับ ลั่นแต่มาโดนครับ นี่ครับ ลั่นนะครับ มีหอยลั่นครับแต่ไม่โดนครับ อืมมันอาจจะ วิ่งครับ มันอาจจะวิ่งเลยนะครับเพราะว่าในตางมันเลื่อมเกินมันเป็นไปถึงปุ้นนะครับเนี่ย แต่รอยใหญ่นะครับ น้องนี่ต้องมีนัดล่างตาครับตัวนี้นะครับ สองจุดนะเบิ่มจะมานัดล่างตาไอ้ไซส์ใหญ่ ตัวบักเอกครับไซส์ใหญ่ มันเอาเหยื่อเราไปกิน เราต้อง นัดล้างตานะครับ คอยติดตามชมนะครับ เดี๋ยวมาหลังเรามาดู อีกหลังครับ หลังนี้ครับ เหยื่อใช้ได้ เอ้า เหมือนหันยังแวบๆครับ เห็นอะไรแวบๆแวบแวบ แวบแวบๆนะครับ นี่ อืม อย่าทำงาน ทำงานแล้วครับ นี่ครับ โอ้ไซส์รุ่นเลยครับไซส์กำลังห้าวแล้วครับตัวนี้ มาดูหลังสุดท้ายครับ อ้าว มีลั่นครับ อ๋อแสดงว่าเดิน เต็มบัติดนะครับ อ๋อมีลั่นมีลั่น แนวมันอาจจะไปทางละทางครับมีทางเป็นสามแยก เป็นยังครับเป็นยังวันนี้เขาถือว่าประสบความสำเร็จครับ เอามาสรุปยอดนะครับ อ่ากับวงนะครับเหยื่อขี้ใต้ช่างสายล่านะครับ อ่า ถือว่าประสบความสำเร็จครับสิบหลัง ได้สามนะครับ ส่วนกับดัก ฟ้าผ่าเนี่ยโอ้โหใส่ทางเดินแล้วเล่นเล่นตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ ห้าหลังได้สองนะครับถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงเพราะว่าตังช่วงนี้หนูออกหากินเยอะครับ อ่ะนัดนี้เขาถือว่าได้ห้าแต้มถือว่า ไส้ใหญ่นะครับเนี่ย นี่ครับ บัตรธรรมดานะครับ งานนี้รอบนี้ ประสบความสำเร็จครับ ครับสวัสดีรอบนี้ครับนี่ครับ แต้มเขาสรุปได้ห้าแต้มนะครับ อ่า ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดาเบิ่มด้วยนะครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ คลิปนี้เขาก็ถือว่า ได้เยอะเลยนะครับตอนที่ ใส่มาต้นฤดูกาล ช่วงนี้ก็เป็นฤดูหลาเนาะอาจจะเป็นเมนูหรือว่า คลิปประมาณนี้นะครับ อ่ายังไงก็ท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับออกจากตะวันโด่งสายแล้วครับ อ่าครับนู่นครับตะวัน ว้าว สายละน่าจะมันเจ็ดแปดโมงแล้วมั้งเจ็ดโมงกว่าแล้วนะเมื่อกี้ออกมาประมาณ หกโมงกว่าๆครับอ่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม